อ้าว งั้นขออนุญาตพร้อมนะคะช่างภาพ
พร้อมค่ะ
อ่ะขออนุญาตเริ่มที่พี่หมอก่อนเลยแล้วกันครับครับพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้หน่อยครับซีรีส์
ได้ครับ
original ของ WeTV
ครับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ Top Form กอดกันมั้ยนายตัวท็อป
อ่า
เนี่ยก็เป็นโปรเจกต์หลักนะครับของปีนี้เลยโปรเจกต์สำคัญใน WeTV Original ที่เราเองก็นะครับเฟ้นหา IP เรื่องดีๆ มาให้ผู้ชมนะครับของWeTV และผู้ที่ชอบซีรีส์วายทุกคนนะครับที่อยากจะดูซีรีส์คุณภาพสูงนะครับแล้วก็เราเองก็ทีมงานเองก็เฟ้นหานะครับ IP เรื่องที่ดีๆ มานำเสนอนะครับ ก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะว่าเราได้ไปเจอเรื่องนี้ก็คือดาไกชินะครับชื่อภาษาญี่ปุ่นน่าจะยาวมาก
อืม
<laughs> นะครับ ก็เห็นแล้วว่ามีศักยภาพเพราะว่ามีแฟนมังงะที่เป็นแฟนของมังงะวายเรื่องนี้เยอะมากนะครับที่ญี่ปุ่นนี่ประมาณขายทะลุ 5 ล้านเล่มไปแล้ว แล้วก็อีกทั่วโลกอีกนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยน่าสนใจมากๆเลย เราก็เลยทีมงานก็เลยคุยกันว่าโอเค เรื่องนี้แหละน่าจะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ในซีรีส์วายของเมืองไทยได้ เราก็เลยนำเรื่องนี้มาทำเป็นซีรีส์วายของ WeTV Original ครับ
การหยิบจับมาทำเป็นซีรีส์วาย ในประเทศของพอเขาเป็นกลิ่นอายของซีรีส์วายไปบ้านเรา มันมีการปรับเปลี่ยนยังไงครับคุณหมอ
ก็ครับมีผมว่าด้วยความที่เรามี การร่วมมือกับทาง Tailai Entertainment ซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์นะครับมาจากคุณช่างหน้าเนี่ยเป็น
อ่าฮะ
top producer มาจากประเทศจีนนะครับแล้วก็มีผลงานมากมาย แล้วก็จริงๆแล้วก็มีทีมงานคุณภาพนะครับบวกคุณบอสบวกคุณฟิลเนี่ยที่เราได้มาร่วมงานกัน ก็มีการนำเสนอมุมมองใหม่ๆ ผมเชื่อว่าทั้งภาพทั้ง mood and tone อะไรต่างๆ แล้วก็ซีนที่เราเคยคิดว่าอยู่ในมังงะเนี่ยเราเองก็นำมาเสนอในรูปแบบของซีรีส์ที่ดูกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น ผมเชื่อว่าน่าจะสร้างเป็นปรากฏการณ์ใหม่ๆ ให้กับซีรีส์วายได้ในปีนี้ด้วยนะครับ
งั้นรบกวนถามคุณช่างหน้าฮะการ casting นักแสดงมาร่วมงานร่วมซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ
嗯，确实很难，确实很难。
ยากมากๆเลยค่ะการเลือกนักแสดง
对，因为这部剧，这个漫画在日本是啊，这个漫画在日本是长达10年的腐漫里面的前3名，而且这个漫画没有被日本真人化过，这是第一次真人化，就选择泰国真人化。
เพราะว่ามังงะเรื่องนี้ก็คือมีชื่อเสียงมา10กว่าปีแล้วแต่ว่าเป็น IP จากญี่ปุ่นแต่ว่าตอนนี้ทีมที่ได้ IP นี้มาคือทีมเราคือทีมไทยทีมญี่ปุ่นเขาก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ทำซีมังงะกลายมาเป็นแบบมีคนแสดงจริงๆเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆค่ะ
ครับ ขั้นตอนในการ casting นั่นเราดูยังไงฮะว่าจะคนนี้เหมาะกับบทนี้บทนี้หรือว่าอะไรเงี้ย
你是怎么选每个演员的？为什么会觉得说他适合这个角色？
嗯，我觉得在我20年的做制作人的经历当中，这一次选演员可能用的时间最长，大概有10个月的时间。然后首先要跟漫画的人物在形象和灵魂上是有一致性的。然后另外就是他有能力去演绎这个娱乐圈里面的纷繁复杂的，他要有演技，就有表演能力。我们很幸运跟现在这几位主演合作，然后找出了他们。我们的漫画老师刚刚给我，因为他看完第一集了，他刚刚给我发过来那个应该算是微信吧，他就说这个剧的感觉像是90年代黄金时期的日剧，非常的好，演员的表演让他非常震惊，嗯。
อืมค่ะก็ในประสบการณ์การทำงานกว่า 20 ปีในวงการบันเทิงของคุณช่างหน้าค่ะเขาใช้เวลา casting นักแสดงเรื่องนี้นานมากๆ10 เดือนเลยกว่าจะได้นักแสดงกลุ่มนี้มาใช่แล้วก็นักแสดงกลุ่มนี้ก็คือมีความสามารถสุดๆเพราะว่าการที่จะเลือกนักแสดงที่มี character จิตวิญญาณที่เหมาะกับบทซีรีส์ดังขนาดเนี้ยมังงะดังขนาดเนี้ยคือเป็นเรื่องที่ยากใช่แล้วก็เมื่อกี้ก็ได้ดู EP แรกแล้ว
อ่า
เขาก็บอกว่ามีให้หลายๆคนช่วยดูแล้วก็วิจารณ์แล้วก็บอกว่าทำออกมาได้ดีมากๆอยากให้ทุกคนติดตามค่ะ
อ่ะมาทางผู้กำกับบ้าง
ครับผม
คุณบอสเป็นไงการกำกับซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกครับผม
เป็นยังไงบ้างครับความกดดันในฐานะที่แบบว่าในการจัดทำทุกอย่างเลยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จริงจริงๆแล้วอย่างที่บอกครับ IP ค่อนข้างดังมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ เหมือนฝั่งญี่ปุ่นเขาก็มีเป็นมังงะเนาะ original เป็นมังงะครับแล้วก็มีเป็นอนิเมะด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีเป็นละครเวที คือแบบมันอยู่ในเกือบทุกช่องแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ พอมันมาเป็นซีรีส์อะฮะบอกก็ไปทำการบ้านแล้วก็แบบพอไปถามสาววายคนไหนเขาก็รู้จักแบบเยอะมากๆแบบ80%รู้จักอะไรเงี้ยก็กดดันครับผม
จริงๆพอได้นักแสดง casting ชุดนี้มาการทำงานกับนักแสดงเซตนี้เป็นไงบ้าง
บอกว่าทุกคน ฝ่าฟันมาเยอะครับหมายถึงกว่าจะมาได้เซตนี้อะไรเงี้ยก็ผ่านมาหลายรอบครับมันไม่ใช่ว่าคนคนหนึ่งเดินเข้ามา cast แล้วเขาก็ได้เลยอะไรเงี้ยกว่าจะได้จินคินหรือไม่ว่านักแสดงสมทบคนไหนอะไรเงี้ยบอกว่าเขา cast หลายรอบมากๆครับบอกว่าทุกคนเหมาะกับบทบาทมาก
มีการ discuss กับคุณช่างหน้าไหมในการ
ๆโอ้ตลอดครับ
cast
discuss กันเยอะมากครับมีตีกันบ้างมีเห็นไม่ตรงกันบ้างครับเพราะว่าพี่ช้างหน้าเป็นแบบเหมือนเป็น big fan เรื่องนี้แล้วบอสแบบไม่ใช่สายวายตั้งแต่แรกอะไรประมาณเนี้ยฮะ
อ่า พอเรา
บอสก็ครับ บอสก็เลยต้อง
พอเราไม่ใช่สายพอเราไม่ใช่สายวายตั้งแต่แรกในการจะดึงเคมีของนักแสดงแต่ละคนออกมาเนี่ยมันมีความยากง่ายขนาดไหน
ครับบอสก็เลย ครับ บอกว่าซีรีส์วายก็ ตัวละครเป็นมนุษย์ครับไม่ได้ ยากหรือไม่ได้ง่ายไปกว่าการทำละครหรือหนังเรื่องอื่นฮะ บอสก็เลยรู้สึกว่า พอเราเข้าใจความเป็นมนุษย์ของตัวละครแล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยดึง character ออกมาไม่ยากเท่าไหร่ครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับได้มีส่วนร่วมในการถ่ายทำกับโปรเจกต์นี้เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ ก็ช่วยพี่ช่างหน้าดูตั้งแต่โปรเจกต์เริ่มเลยครับ แล้วก็ช่วยพี่ support พี่ช่างหน้าในแง่ทีมงานไทย แล้วก็ช่วยดูแบบการ adapt ในแง่ของการที่เราเปลี่ยนจาก IP ญี่ปุ่นเป็น IP ประเทศเป็น adaptation ของประเทศไทยนะครับก็ challenging มากแล้วก็คือเรามี 3 perspective มีญี่ปุ่น มีจีน มีไทย แต่ว่า ท้ายที่สุดแล้วทุกคนก็อยากทำให้ซีรีส์ออกมาดี แล้วก็ทุกคนถึงแม้บางครั้งเราจะมองต่างบ้าง แต่ว่า at the end of the day เราก็คิดว่าแบบเราทำให้ซีรีส์ออกมาดีที่สุด แล้วทุกคนก็พยายามเต็มที่ครับกับเรื่องนี้
ครับสุดท้ายแล้วกันครับฝากถึงซีรีส์เรื่องนี้ครับให้ใครก็ได้ครับเป็นตัวแทน
คุณหมอ คุณหมอฝากหน่อยฮะ
เดี๋ยวผมฝากเองนะครับก็นะครับผมและทีมงานทุกท่านนะครับในทีมนี้นะครับขอฝากซีรีส์นะครับแห่งปี Top Form กอดกันมั้ยนายตัวท็อปไว้ด้วยนะครับซึ่งผมเชื่อว่าจะต้องเกิดกระแสนิยมแล้วก็กระแสที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็หวังว่าซีรีส์เรื่องนี้จะมอบความสุขความบันเทิงให้กับผู้ชมที่เป็นผู้ชมซีรีส์วายเองหรือแม้กระทั่งแฟนมังงะที่เป็นแฟนอยู่แล้วผมเชื่อว่าเขาก็ต้องได้เห็นความแปลกใหม่ของซีรีส์วายของเรานะครับแล้วก็แน่นอนเนื้อหาในเรื่องเนี่ยมันก็จะมีความทั้งสนุกอบอุ่นโรแมนติกแล้วที่สำคัญเคมีของนักแสดงคู่ของเราทั้งสมาร์ทบูมเข้ากันได้ดีมากนะครับแล้วผมบอกเลยนักแสดงในเรื่องทุกคนหน้าตาดีหมดแสดงสมบทบาทหมดนะครับก็หวังว่าจะเป็นซีรีส์ที่ทุกคนถูกใจในปีนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
on air วันไหนยังไงครับคุณหมอ
วันที่ 20 นี้นะครับวันอีก 2 วันนะครับก็จะได้ชมกันแล้วทาง WeTV Thailand นะครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากนะครับ
ขอับคุณครับ
บ
เดี๋ยว insert ก่อนนะครับ
เย้